อ๋อ ก็เป็นปกของ Honeymoon Travel ค่ะ จริงๆแล้วต้องถ่ายมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าด้วยคิวหรือด้วยอะไรต่างๆ นานา ก็เลยทำให้เลื่อนมาขยับมาปีนี้ค่ะ
ภาพที่ออกมาดูกระแทกต่อมจิ้นมาก
ใช้คำว่ากระแทกเลยอะค่ะ กระแทก ก็คือคือเหมือนว่าจริงๆอะค่ะ เราไม่ได้มีผลงานร่วมกันมานานแล้ว การถ่าย photobook มันก็เหมือนกับเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากแบบว่า คือเต็มที่อะให้แฟนๆรู้สึกแบบมีความสุขที่ได้เห็นแฟชั่นเซตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อแนบเนื้อจริง
คือก็ไปถ่ายทะเลอะค่ะ ก็ก็แอบจะต้องมีความเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างงี้
มีเขินไหมออมตอนแบบ
อุ้ยกับไมค์เอาไม่เขินเลย <laughs> เหมือนแบบมันเจอกันมาบ่อยแล้วค่ะ เจอกันมานานแล้วก็ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่
อย่างอย่างภาพที่ขึ้นไปแบบหน้าปกที่ขี่หลังกันอะไรเงี้ยบอกว่าถ้าเกิดไม่สนิทจริงแบบท่านี้มันเออทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ก็เครียดเหมือนกันนะคะ <laughs> ตอนถ่ายเนี่ย แต่คือ reference คือมันเป็นอย่างนี้ หนังสือเนี่ยเขาจะให้แฟนคลับเนี่ยส่ง reference ภาพมา แฟนคลับก็ส่งมาแล้วรูปนั้นเนี่ยเป็นฝรั่ง แล้วเขาเขา act แล้วมันดูใช่อ่ะ แต่พอเรา act แล้วเราดูแบบดูรูปแล้วไม่ใช่เลยนะ ดูตัวกลมๆสั้นๆไงไม่รู้นะ แต่ค่ะก็โอเคแฟนคลับก็ชอบแหละ
อืมอย่างคู่ออมกับไม้น่าจะแบบชิลๆแล้วเนาะระดับความเขินการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เขินน้อยมากเลยอ่ะ แทบจะไม่แตะความเขินเลยอ่ะ
เราสายแกล้งหรือเปล่า
คือล่าสุดอ่ะไปถ่ายกับพี่ซันนี่ยังรู้สึกแบบเฮ้ยมีความเขินนะไอ้เราไม่ค่อยรู้จักกันอันนี้แบบ คือมีความช่วยกันคิดมากกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมถ่ายแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันเลยทำงานง่ายหรือเปล่าคะ
ทำงานง่ายทำงานเร็วค่ะ
feel ตอนนั้นเป็นคู่รักหรือยังไงคะ
คือด้วยปกหนังสืออะค่ะ ก็คือ Honeymoon Travel ก็คือเราก็ต้อง เหมือนอินอะว่าเราเป็นคู่รักกันมาถ่ายรูปฮันนีมูนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามคอนเซ็ปต์หนังสืออยู่แล้ว
อืม
แหมเอาว่าคู่อื่นเขาฟินกับคู่ออมเหอะ
อินหรือว่าเป็นเป็นชีวิตประจำวันก็ก็ฟินแบบนี้กันอยู่แล้ว
ชีวิตประจำวัน ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะอุ้ยจริง ๆ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกันนานเหมือนกันนะพอกลับมาครั้งเนี้ยแหละ พอพอมีงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เจอกันบ้างอะค่ะ
จริงนอกจอ
นอกจอ
เป็นแค่คู่จิ้นดีกว่าไหมคะ <laughs> ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำงานร่วมกันมานานกลับมาก็แฟนคลับเขาก็ เหมือนมันมีกระแสทำให้แฟนคลับเขาคิดถึงอะไรเงี้ยเขาหายคิดถึงเขาก็กลับมาพูดถึงกันมากกว่า
เหมือนในช่วงที่น้องออมโปรโมทลงไอจีอะค่ะ รูปรูปอันเนี้ยก็กลายเป็นเป็นช่วงแบบวันเกิดน้องแม็กเวล
อ๋อ จริง ๆ ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนน้องอยู่อยู่ญี่ปุ่นนะคะใช่แล้วก็หนังสือก็ออกพอดีแล้วเออแล้วทางทางบกเขาก็ส่งรูปมาให้ ก็เอ้ยหนังสือออกแล้วนะ รูปสวยดีก็ช่วยๆกันโปรโมท
อืมก็เป็นแบบลงจังหวะนั้นพอดีเนาะ
เออเลยไม่รู้เลยค่ะ
พี่ไมค์ว่าไงบ้าง
อะไรนะคะ
พอจังหวะที่ลงไปพี่ไมค์
จริงๆออมไม่ได้คุยกับไมค์เลยนะคะก็เลยแบบเหมือนเหมือนต่างคนก็ต่างไปทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้เขาก็เพิ่งแบบเฮ้ยรูปออกแล้วเหรอว่าเออเดี๋ยวขอรูปบ้างสิมีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็แซวบอกว่าอุ้ยไปทำไมแบบลงมาจังหวะดีจังเลยจังหวะแบบวันเกิดน้องเร็ว
<laughs> ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเราก็ตามจังหวะหนังสือออกพอดีอะค่ะแล้วก็ถ้าไม่ลงตอนที่หนังสือออกก็ไม่รู้จะลงตอนไหนอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับเขาก็อยากเห็นรูปกันนะคะ
ลุ้นไม่ขึ้นเลยเหรอคะออมความเป็นไปได้
ถามมาสองสามปีแล้วนะคำถามนี้ <laughs> ถามมาสองสามปี
หรือว่ามันเกินแบบว่าเป็นเป็นเพื่อนจนแบบ
คือมันมันก็เหมือนคนที่เวลาที่เราอยู่กับเพื่อนแล้วเราเจอใครอย่างสม่ำเสมอจนมันเฮ้ยมันก็ชินแล้วอะอยู่ดีจะขยับยังไงมันก็แปลกๆเนาะเราก็เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยแหละ
หรือว่า
มีอะไรก็พูดกันคุยกัน
แต่ เอ่อไมค์เขาก็ยังมีข่าว
อืมครอบครัวเขาอะไรอย่างงี้
เออจริงๆเอาว่าประเด็นพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะน่าจะเป็นเรื่องของแบบคือถ้าคนจะชอบกันหรือรักกันมันต้องเป็นเรื่องของคนสองคนนั่นแหละแต่ว่าอันนี้คือมันก็เราก็เป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะมันไปไปอย่างนั้นมันก็แปลกๆแล้วอ่ะ
ทำไมเราถึงตัดช้อยไม้ออกไปอะออมอะไรคือความเป็นไปไม่ได้ของไม้
ลองลองเลย
คือไม้ก็คือไม้อ่ะไม้ก็คือไม้ก็ก็ไม่รู้ว่าจะ
เราเลย ไม่มีแบบ spark ว่า เคยถามใจตัวเองไหมคะว่าเออเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถามใจตัวเอง
โอ้โห
เดี๋ยวนะทำไมวันนี้ขยี้กันจังเลย <laughs> อะไรนะเอาคนละคนถามก็ก็ไม่อะค่ะมันมันเหมือนเลยจุดที่จะคิดแบบนั้นมามาแล้วอะเอาว่าคือถ้าคิดมันคงคิดไปนานแล้วอะอืมเราก็โหอยู่อยู่กันมาจนแบบเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เราสนิทในวงการเพื่อนเพื่อนเก่าอะใช้คำว่าเพื่อนเก่าดีกว่า
หรือว่าจริงๆมีมีคนของตัวเองที่ดูดูอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
ค่ะ โอ้ยตอนนี้ไม่มีเลยค่ะคือเหงาสุดๆสุดๆไปเลยศูนย์คนศูนย์คนเลยอะค่ะตอนนี้
ไม่มีใครเข้ามาหรือว่าเราเลือกที่จะไม่ยอมรับ คุยกับใครอะไร
จริงๆไม่มีใครเข้ามามากกว่านะคะช่วงนี้คือเหมือนเราบ้างานมากเลยเราก็ทำงานมีธุรกิจนั่นนู่นนี่ที่เราต้องทำทั้งไทยทั้งจีนก็บินไปบินมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนอีกนั่นนู่นนี่ค่ะ
อย่างบอกว่าคนจับภาพเรากับไมค์หรือเปล่าเขาเลยไม่กล้า
หรือเราแก้ข่าวตรงนี้เลยดี
เออ
เออบอกจีบได้นะคะไม่ได้เป็นแฟนกัน
เออ
เอ
เพื่อนไม่มีแบบว่ามาแนะนำเลยเหรอคะแบบรู้ว่าเราโสดเงี้ยหาเพื่อนมาให้
อ ก็มีบ้างมีบ้างแต่ว่า
แต่มันไม่เข้าตา
คือเราไม่ชอบอารมณ์แบบว่าตั้งใจที่จะแบบแมทคนนี้แมทคนนี้แล้วก็เราก็รู้สึกมันเคอะเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าเอ้ยรอให้เป็นเรื่องของแบบธรรมชาติดีกว่าไหมเจอกันแบบธรรมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือจริงๆก็อยากจะมีอยู่เนาะ
อยากมีสิออกมาผู้หญิงทุกคนอ่ะก็ก็ต้องคือเราเราโกหกตัวเองไม่ได้อะค่ะว่าเราแบบเฮ้ยฉันสตรองฉันแบบอยู่คนเดียวได้ฉันไม่แคร์ผู้ชายเอาว่าลึกๆจริงๆแล้วเราก็อยากมีใครที่มาดูแลเราแบบไม่ให้เรารู้สึกแบบเหงาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ถ้าตอนนี้ยังไม่มีเราก็รู้สึกว่าไม่อยากจะฝืนตัวเองซึ่งแบบถ้าเราฝืนไปมันก็ทั้งเราทั้งเขาก็อาจจะแบบไม่ happy นะ อันนี้ขยี้เรื่องนี้มาก <laughs> เนี่ยอยากรู้อยากรู้
ไหนๆก็เปิด
คือออมชอบคนที่ เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ มีความ มีจิตใจมั่นคงอ่ะ แล้วก็ดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ อายุมากอายุน้อยก็ ก็ไม่บางทีเด็กก็ชอบ <laughs> นั่นแหละบางทีเด็กก็กระชุ่มกระชวย
ในหรือนอกวงการ ในหรือนอกวงการนี้
<laughs> ขำขำขำโอ้ยไม่ติดเลยอ่ะ คือเปิดมากๆเลย open นะคะ
ทำงานงานเอ่อโกอินเตอร์หน่อยออมทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ตอนนี้อะคะนอกจากธุรกิจใช่ไหมจริงๆออมก็มีธุรกิจอยู่ที่จีนนั่นแหละ แล้วก็เอ่อน่าจะหนังออมฉายกันยา แต่ว่า teaser ยังไม่ออกเลย แล้วก็เดี๋ยวถ่ายหนังเรื่องใหม่ ประมาณปลายปีหรือต้นปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณต้นเดือนหน้าเดี๋ยวเปิดกล้องที่ไทยก่อน
แต่เสื้อผ้าที่จีนก็ไปได้ดี
ไปได้ดีตอนนี้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นเสื้อผ้าออนไลน์นะ คือเราไม่ได้มีหน้าร้านอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ทำจริงจัง เราทำจริงจัง
ออมจะถามถึงเรื่องทริปญี่ปุ่นด้วยไปกับครอบครัวพี่บอยป่ะคะ
ค่ะ ออมไม่ได้ไปกับพี่บอยค่ะบังเอิญสุดๆ คือออมอ่ะขึ้นเครื่องบินแล้วออมก็แบบใครอ่ะนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะหน้าเหมือนปกรณ์มากเลยอ่ะ แล้วก็เดินไปแกล้งอะไรเงี้ยเขาบอกคือโลกกลมมากเขาพาครอบครัวเขาไปเที่ยวเหมือนกัน เราก็พาครอบครัวเราไปเที่ยวเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็มีไปเจอกันที่นู่นบ้างค่ะ
แล้วก็มีได้เจอตามสถานที่ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีได้เจอบ้างค่ะ เพราะว่าเหมือนคนไทยเวลาไปเที่ยวอ่ะก็ต้องมีจุดที่เราต้องไปแบบร้านนี้ต้องไปกินนะ ต้องไปกินปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเจอที่นู่น
ถ้าคนจับจิ้นพี่บอยได้ไหมเอ่ย
ถามเต้ยก่อนดีกว่านะ